ผมได้ทำการกด rank จนใกล้จะขึ้น rank แชมเปี้ยน2แล้ววันนี้เราจะกด rank เพื่อไป rank แชมเปี้ยน2กันครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ก็ตามที่ต้นคลิปบอกเลยนะครับ วันนี้เราก็จะกด rank ขึ้น rank แชมเปี้ยน2กันนะ แล้วแผนที่ผมจะกดก็ใช้แผนนี้เลยครับ 4-4-2 Holding นะครับ แผนของซีซั่นนี้นะ ที่ผมจะใช้ปั่น rank ครับ โดยกองหน้าของผมเนี่ยจะเป็น R9 คู่โยนครับนะ ตัวสำรองก็จะเป็น ยูเซบิโอกับคันโตนานะครับ แดนกลางจะมีเน็ตเวทครับยืน LM แล้วก็กอเลสกากับเอเซียนครับ แล้วก็เบคแฮมครับ เนี่ยเบคแฮมกับโยนครับ นี่คือคู่หูมหาปลัยของผมเลยนะ ลูกสูตรเคลียร์เปิดนะครับ โยนครับวิ่งเบคแฮมเปิดนะ โคตรคม แล้วก็แดนหลังมีเดวี่ฮุยเซนฟานไดนะครับ แล้วก็วอลเกอร์นะประตูมาติเนสครับ ยังไม่อยากเปลี่ยนเลยมาติเนส เหนียวจัด แล้วเราไปดูกันนะครับ ว่าผมจะปั่น rank จนขึ้นได้หรือเปล่านะ ไปดูกันเลย และนี่ก็คือ rank ของผมในปัจจุบันนะครับ 1,149,600 นะครับ ผมต้องการเนี่ยแค่ 400 แต้มเท่านั้น ก็คือชนะหรือไม่ก็เสมอนะครับ ถ้าผมทำ2อย่างนี้ได้ ผมก็จะขึ้น rank แชมเปี้ยน2แล้วครับ แล้วซีซั่นนี้ผมก็กด rank ไปประมาณ ไม่น่าจะถึง100เกมนะครับ แต่ที่มัน148นี่คือผมเล่นกิจกรรมด้วยนะ ก็ยิงไปทั้งหมด200กว่าประตูครับ ตั้งแต่ผมได้ R9 มาเนี่ย ได้ R9 มา2วันนะ R9 กดแฮตทริกแทบทุกเกมเลยครับ เล่น10เกม R9 ยิงไปแล้วเกือบ30ลูกอะโคตรโหดอะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกด rank กันเลย มาแล้วครับ เจอคู่แข่งแล้ว ฝั่งตรงข้าม rank น้อยกว่าผมด้วยนะ แต่ว่าทีม OVR เขาอะ OVR ทีมเขาเนี่ยเยอะกว่าผมนะครับ ผมมีกุลลิตด้วย ผมเห็นละ นี่ครับแผนของผม เดี๋ยวไปดูทีมของเขากันนะ โอ้โหยังสุดนะครับ โดอ้วนคู่ฟานประเทศนะครับ R9 นี่คือโคตรโหดเลยนะ ที่ผมไปเล่นมาเนี่ยสุดจัดครับ มา ผมอาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบอัดจอด้วยไง มันก็ค่อนข้างกระตุกนะครับ ไปครับลูกนี้เราเป็น R9 หมุนมาหนึ่งที รออีกทีนึง เลนเชงโอ้โหไม่ผ่านครับ เนี่ยผมค่อนข้างกระตุกนะ ไม่เป็นไรครับ สวยครับฟันได้ เอเซียนมาที่ยนครับ โอ้โห skill ไม่ติด <laughs> ไม่เป็นไรครับ มา อุ้ย หัวเข้าบอลแรงจัด R9 เขาต่อครับ เสร็จฟานไดอุ้ยเอายังได้ เสร็จหุยเส้นครับ ผมก็จะไม่เม้มอะไรมากนะเล่นชิวๆครับ อุ้ย เล่นเกมให้สนุกครับอย่าไปเครียด ผมก็เล่นชิวๆของผมไปนี่แหละ ไม่คิดมากครับ แต่ทีมนู้นเขาตึงจัดเลยนะ โอ้โหเขายังได้ครับ สวยครับเน็ตเวท มาเป็นเกมสวนกลับของผมละ โอ้ R9 แตะบอลลั่นโอ้โหจบละ ไม่งั้นนี่ผมได้ประตูไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ สวยครับ R9 มาโยนครับ อุ๊ย ได้ไหมยังได้ครับแล้ว R9 วิ่งครับแทงไปแล้ว เรียบร้อยครับ R9 หลุด ลูกนี้ก็เน้นๆดีครับ 1-0 แล้วครับตอนนี้ R9 ยิงให้ผมขึ้นนำแล้วนะ เอาดิ ส่งมาดีครับขึ้นนำไวแบบนี้ ไม่แต่ก็ไม่ไวนะจะ40 นาทีแล้ว อุ๊ยโอ้โห โดนครับ สวยครับเดวี่ โยนครับโอ้โหไม่ผ่านโรลองบองครับ ลองบองนี่คือขายาวจัดนะยังโหด สวยครับฟันได้ โอ้จบเกม รีบเป่าเกินจานไม่งั้นR9ผมได้อีกลูกแล้วเนี่ย <laughs> โหเมื่อกี้ผมกำลังทำชิ่งเลย ไม่เป็นไรครับครึ่งหลังกดบุกไปเลย คือการกดบุกเนี่ยทีมเราจะ pressing สูงนะครับเราก็จะรักษาสกอร์ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ press มั่วแล้วก็โดนสวนกลับอ่ะ อุ้ยเคลียร์เปิดเลยเหรอลูกพี่ อ๋อ มันเป็นเท้าขวาเปิดตีครับมันเลยไม่ค่อยแม่น มา ถึงเวลาสวนกลับของผมละ เลนเชงก่อนหนึ่งทีไปแล้ว R9 วิ่งแล้วครับแทงเรียบร้อยครับ R9 หลุดอีกแล้วแล้วตรงนี้ power shot เรียบร้อยแล้วครับ 2-0 R9 กด2เม็ดแล้วนะ เอาดิ เนี่ยมันโหดมากนะครับ R9 เนี่ย หาช่องก็ดีจัด คือผมเล่นมาแฮตทริกแทบทุกเกมอะครับ R9 นะ มาดิครับเจอฮุยเส้นลูกรักผมเอง ไปครับ R9 วิ่งแล้ว ครับสับตรงนี้แทงให้ R9 โอ้โหเสร็จโรลองบองอีกแล้วครับ โรลองบองนี่คือขายาวจัดเลยนะยังโหดอะครับ สวยครับเอเซียน มาที่ R9 เลนเช็คหนึ่งทีหักหลบขึ้นบนหนึ่งที เลนเช็คอีกทีหนึ่งปั่นลูกนี้เรียบร้อย R9 แฮตทริกโอ้โห ยังโหดอะครับ โอ้มันจะโหดไปไหนอะ R9 แฮตทริกแล้วครับเอาดิ ขนาดเครื่องผมกระตุกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห คนเล่นกากนะครับผมเล่นไม่เก่งหรอกแต่แบบ R9 มันโหดเกินนะดิถึงผมจะเล่นไม่เก่งตัวมันก็เก่งอะ ไปครับเน็ตเวทเน็ตเวทสับลองหนึ่งทีเอ้าติดโยนครับเอายังได้แล้วโยนครับยิงลูกนี้ องศาไม่ดีครับ อุ้ย R9 อย่าเพิ่งออก เอ้า แย่แล้ว สวยครับมุยเส้นโอ้โหลูกรักเลยตัวนี้ เฮ้ยผมเห็น R9 ไปแล้วทำชิ่งโยนครับ แล้วครับผมเป็นไรล้มวะ ยังได้ฟาวครับเขาเล่นแรงกับโยนครับผมอะ ไปครับ R9 จ่ายให้โยนครับ แล้วครับเลนเชงตรงนี้โอ้โหติดโรลองบองอีกแล้วครับ โรลองบองก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะ ผมยังได้ทุ่มครับ ไปครับ ไปครับไปครับ นี่ไงโอ้โหเสร็จกุลิต น่าจบเกมแล้วนะครับ R9 ฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเขาลากไปไหนวะ นี่ไงก็เสร็จเดวี่จบเกมแล้วครับ 3-0 ขึ้นแรงละเอาดี <laughs> โอ้โห R9 แฮตทริกอะครับยังโหดเลยนะใครที่แต้มจิ๊กซอว์พอก็ผมก็แนะนำให้แลกเลยครับโคตรเดือดตัวนี้โอ้โหดูดิ ยังโหดอะครับ R9 นี่ครับ ขึ้นแรงแชมเปี้ยน2ละ เอาดิครับ โอ้โหยังสุดนะครับ โอ้โหเป็นไงครับมันผิดคาดไงตอนแรกผมก็เกริ่นไปนะว่าเบคแฮมกับโยนครับเนี่ยเป็นคู่หูสุดโหดนะครับแต่สรุป R9 แย่งซีนหมดเลยอะเอาดิ <laughs> R9 นี่คือแบบ ยิงจนแย่งซีนหมดอะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะ เอาตรงๆคลิปนี้คือแบบ ผมก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็อยากมากดแรงเล่นๆให้ดูนะผมว่างไงวันนี้ ผมก็กดแรงเล่นๆให้ดูไง สำหรับคลิปนี้ก็ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
Kicking doors and hit it lit. And my family, they be worried cause I'm always in the brick. Plus I've been trapping in that Civic, the police ain't catching shit. That bitch jumped inside my frame just so she can match my flick. I be really hella sad, but don't think shit's cause I'll spark you like a bitch.